สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะผมก็วันนี้เจ้าอะไรหรือเจ้าคริสโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับผมหลังจากที่ re-rank มาประมาณเกือบๆสองสัปดาห์แล้วนะครับและผมก็ได้ใช้เวลาในการไต่ rank ด้วย Allain นะครับผมก็ วันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาสรุปเซตไอเทมในปัจจุบันกันแล้วนะครับว่าเซตไหน work เซตไหนไม่ work นะครับแล้วก็เรื่องเซตไอเทมเนี่ยหลักๆก็จะมีประมาณสองเซตหลักๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดในคลิปว่าเซตไหนเหมาะกับการเจอตัวไหนนะครับแต่จริงๆเนี่ยเรื่องเซตไอเทมเนี่ยมันอิสระนะครับมันสามารถที่จะประยุกต์ได้ตามใจเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมี key item อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึง key item ให้ฟังนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของเอ่อเจ้าตัวดาบไฟฟ้ากับทารอนเนี่ยทำไมคนถึงเลือกที่จะใช้ดาบไฟฟ้ามากกว่าทารอนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาในคลิปได้เลยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ ไลน์ แอท Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ โอเคครับผมก็มาอยู่กันที่หน้าเซตไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เมื่อไปเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะสรุปกันก่อนนะครับเรื่องเซตไอเทมหลักๆของ Allain เนี่ยในปัจจุบันนะครับจะแบ่งเป็นสองเซตหลักๆนะครับก็คือเซตแท้งนะครับผมกับเซตกันตายนั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องเซตแท้งเนี่ยเอ่อมันจะมี key item ที่ถูกปรับมาสองชิ้นก็คือเจ้าตัวไกอากับเจ้าตัวสร้อยเขียวนะครับผมก็จะเป็นเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับไกอาสร้อยเขียวสองชิ้นนี้นะครับผมส่วนเอ่อเซตกันตายหรือเซต damage ล้วนของเราเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Death Sickle ที่ถูกปรับมาทำให้มีอมตะที่นานขึ้นแล้วก็มีความเร็วการโจมตีที่เพิ่มขึ้นก็คือ base attack ของเราจะเยอะขึ้นแล้วก็ได้รับความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยนะครับตอนติด Death Sickle นะครับผมก็ค่อนข้าง ดีเลยสำหรับ Allain คือดีหมดทุก stat ที่ได้มาคือดีหมดนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเซตแทงก็ดีหมดเหมือนกันนะครับผมแล้วถามว่าเซตแต่ละเซตเนี่ยพี่เล่นเซตไหนบ่อยสุดนะครับใน patch ปัจจุบันนะครับต้องยอมรับว่าผมเล่นเซตแทงบ่อยที่สุดนะครับไม่ใช่ว่ามันเก่ง หรือไม่ใช่ว่ามันแบบเอ้ยโหมันกดไปได้ทุกเกมไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือจริงๆอ่ะมันก็จะมีข้อจำกัดของเซตแทงที่ไม่ควรกดอยู่นะครับแต่ว่าเซตแทงเนี่ยที่ผมเล่นบ่อยนะครับหลักๆอ่ะผมมองว่าการเล่นเซตแทงเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะได้ดาวง่ายได้ดาวง่ายหมายความว่ายังไงคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า patch นี้เนี่ยมันก็จะยังมีดาวเบิลอยู่ใช่ไหมครับดาวเบิลหมายความว่าคือถ้าเราได้ เอ็ม วี พี หรือเราได้เหรียญทองหรือเราได้เหรียญเงินเนี่ยมันจะมีโอกาสสะสม Brave Point พอ Brave Point ถึงจุดเนี่ยเราจะได้สองดาวอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับตอนนี้ผมอยู่ Supreme ใช่ไหม คือผมเล่นไอดีนี้ไปประมาณสี่สิบเก้าเกมนะครับใช่ครับผมเล่นไปน้อยมากแล้วมันขึ้น Supreme ง่ายมากเพราะว่า Allain มันได้ดาวเบิลโคตรบ่อยผมใช้คำว่าโคตรบ่อยมันได้ดาวเบิลรัวๆนะครับแล้วเซตที่ผมใช้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นเซตแทงอ่ะเนี่ย มันจะเป็นเซตแทงเห็นปะอย่างที่เห็นนะครับมันก็จะมีเปลี่ยนบ้างนะครับไม่ได้เหมือนกันทุกเกมแต่ว่าหลักๆมันจะเป็นเซตแทงและเซตแทงเนี่ยมันจะล่าดาวเบิลให้ผมค่อนข้างบ่อยนะครับอย่างที่เห็นเนาะประมาณนี้นะครับผม โอเค โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเซตไอเทมหลักๆกันแล้วนะครับผม เรื่องของเซตแท้งนะครับ rune ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น rune tank เลยนะครับ rune เดียวกับโรมมิ่งนะ แต่ว่าผมจะยังไม่พูดถึงเซตไอเทม roam นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้กด roam เลยแม้แต่เกมเดียวเนาะ เดี๋ยวหลังจากเรื่องทำคลิปเซตนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะเริ่มไปวิเคราะห์ roam แล้วนะครับผม โอเค rune ที่ใช้ก็จะเป็น Golden Spirit Prowess นะครับผม ส่วนพลังแฝงนะครับผมจะใช้เป็น Duel นะครับ ถ้าผมเล่น offlane นะครับผมจะใช้แต่ Duel เลยถามว่าเล่น Explosive Shield ได้ไหม ผมคิดว่าก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Duel เนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับ offlane มากกว่า แต่ Explosive เนี่ยน่าจะเหมาะกับการเล่น roam มากกว่านะครับผมประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องไอเทมเนี่ยสำคัญ เอ้ยอย่าเพิ่งเรื่องเอ่อพลังแฝงนะครับ พลังแฝงเนี่ยถามว่าใช้อันอื่นได้ไหมนะครับผมเรื่องแฝงรองเนี่ยคือผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเรื่องของเซต tank เซต tank เนี่ยผมจะใช้เป็นเจ้าตัว Bone Cutter ร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมไม่ต้องเซตแทงหรอกทุกเซตผมจะต้องมี Bone Cutter ถ้าผมไม่มี Bone Cutter คือผมจะเล่นยากมาก คือผมจะโดนซีซีนิดๆหน่อยๆผมจะแบบตีไม่ถึงแล้ว เพราะฉะนั้น Bone Cutter เป็นแบบ must have เลยนะครับ ต้องมีนะครับผม โอเคครับ ต่อมาถามว่า Devourer เนี่ยจำเป็นไหม ผมมองว่าถ้าเล่นเซตแทงเนี่ยค่อนข้างควรจะมีนะครับผม เพราะว่าการเด้งเลือดและมีไกอาด้วยเนี่ยไกอาเนี่ยมันส่งผลกับการเด้งเลือดทุกอย่างนะครับ พอมันกดพอ Devourer มันเด้งเนี่ยแล้วมันมีไกอา มันจะทำให้เลือดเราเด้งแบบโหดมากนะครับผม เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างคิดว่าถ้าเราเล่นเซต tank เนี่ย Devourer ก็เหมาะนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นเซต damage เนี่ยอาจจะใช้เป็น Shadow Blade ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเนาะ ส่วนแฝงรองนะครับ อันนี้ตามแต่เราจะต้องการนะครับ เราจะเล่นเป็นอะไรก็ได้แฝงรองผมไม่ได้ fix นะครับผม เอาเอาหลักๆก็คือควรมี Bone Cutter นะครับผมแค่นั้นเลยนะ เรื่องไอเทมอันนี้ขอเจาะนิดนึงนะครับผมอ่ะเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่คนสงสัยมากที่สุด พี่ครับดาบไฟฟ้ากับ Talon Talon มันแรงกว่าไม่ใช่เหรอครับ ใช่ครับ Talon มันแรงกว่า แต่ว่าเรามาดู stat กันลึกๆนะครับผม อันนี้ตอบทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าคนถามเยอะมาก โคตรๆเยอะเลยนะครับผม โอเค Talon มันจะมีการสร้างความเสียหายเสริมก็คือเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ศัตรูใช่ไหมครับ ก็คือมันจะตีแล้วก็แรง แรงทั้งแท้งแรงทั้ง carry แรงทั้งตัวบาง แถม stat มันก็ได้พลังโจมตีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย ดูดเลือด สิบ หน่วยนะครับผม ส่วนอันนี้เจ้าตัวดาบไฟฟ้าได้พลังโจมตีแค่ เจ็ดสิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็มี passive ที่ Chain Lightning นะครับผม ก็คือมีไฟฟ้าช็อตใหญ่กับไฟฟ้าช็อตเล็กนะครับผม ที่มันยัง bug อยู่นะ แต่ว่าก็อันนี้ช่างมันนะครับ น่าจะไม่แก้ละเกมนะครับ ปล่อยมันไปเลยนะ ก็เรื่องดาบไฟฟ้าเนี่ย การช็อตเนี่ยมันไม่ได้สร้างความเสียหายเท่า Talon นะครับ มัน drop ลงแน่นอน แล้วก็ base damage มันเบากว่าแน่นอน แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดที่ดาบไฟฟ้ามันให้มาและชิ้นอื่นมันให้ไม่ได้นะครับผม มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวความเร็วการเคลื่อนที่ ถามว่าพี่ครับความเร็วการเคลื่อนที่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใช่ครับ มันสำคัญมากๆ มากๆ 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 นะครับผมสำหรับ Allain นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Allain เนี่ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันได้ตีถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็ตามนะ แต่ว่าสายแท้งเนี่ยมันจะยิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงแล้วได้ตีเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งเลยมันได้เด้งเลือดอ่า สองเลยมันได้เจาะเกราะ และ สาม สิ่งที่มันสำคัญมากๆคือมันได้การต้านทานความเสียหายครับคือมันจะทำให้ Allain เนี่ยมันถึกขึ้นแบบถึกเลยอ่ะมันเหมือนเฟลฟิสตอนเลือดน้อยตลอดเวลาถ้าเราเลี้ยงสิบหก stack ได้เรื่อยๆนะครับก็คือ คุณจะโดน damage น้อยลง แบบ น้อยลงไปเลยโดยที่แบบไม่ได้อะไรเลยนะครับน้อยลงคือแบบต่อให้มันจะ burst มายังไงก็จะน้อยลงถ้าเราสามารถที่จะเคาะสิบหก stack ได้มันจะทำให้คุณตายยากนะครับผมเลือดเด้ง แล้วแถมถ้าคุณมีไกอาอีกเลือดคุณจะเด้งโหดอีกนั่นหมายความว่ามันจะเห็นภาพที่ผมทำบ่อยๆก็คือเข้าไปได้ในป้อมตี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 แล้วผมก็ไม่ตายในคลิปอย่างที่เห็นนะครับก็คือผมเลี้ยงสิบหก stack ได้ตลอดนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น key สำคัญในการเลี้ยงสิบหก stack ก็หนึ่งก็คือความเร็วการเคลื่อนที่ที่มากพอ สองก็คือการเรียง move set ในการโจมตีนะครับผม move set ในการโจมตีคือยังไงนะครับก็คือการเรียง การโจมตีนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Allain เนี่ยมันตีประมาณไหน hit ที่หนึ่งฮิตที่สองฮิตที่สามในการโจมตีปกติเนี่ยมันจะเดินไปข้างหน้าหรือเดินตามเป้าหมายนะครับส่วนฮิตที่สี่เนี่ยมันจะหยุดการโจมตีนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเป้าหมายเนี่ยมีระยะห่างที่มากกว่าเรามากเกินไปนะครับแล้วเรากดตีปกติรัวๆตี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 ไม่คิดอะไรเลย Allain มันไม่ต้องคิดอะไรเลยเว้ยตีไปเลยปกติไม่ได้นะครับคือ Allain มันจะตีไม่ถึงนะครับอ้าวจอดับแล้วทีนี้ พอ Allain มันตีไม่ถึงเนี่ยมันจะค่อนข้างส่งผลกับตัวละครมันมากพอมันตีไม่ถึงปุ๊บคุณจะตีลม พอคุณตีลมเสร็จหนึ่งเลยนะครับคุณจะต้องใช้ skill สองในการเชื่อมเขาถ้าระยะห่างมันมากเกินไปเนี่ยคุณใช้ skill สองวืดปุ๊บจบอันนี้คือจบแล้วชีวิต Allain คุณมัน จบแล้วนะครับผมนั่นหมายความว่าคุณต้องเลี้ยงให้เป็นคุณจะต้องตีตีตีถ้าระยะห่างไม่มากพอ คุณก็ตีปกติต่อได้แต่ถ้าระยะห่างมันเยอะเกินไปคุณหยุดตีครับคุณเดินตามแล้วค่อยตี ความเร็วการเคลื่อนที่คุณเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าคุณมี rune คุณเอา rune Spirit มา คุณมีรองเท้าคุณไม่ได้โดน ซี ซี แล้วคุณมีความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มมาอีกแปดยังไงความเร็วการเคลื่อนที่คุณน่าจะเยอะกว่าเขาแล้วนะครับคุณเดินนำเขาอยู่แล้วแล้วคุณก็ตีแล้วคุณหรือไม่ก็คุณเดินเดินถ้าถ้าระยะห่างมันเยอะเกินไปคุณเชื่อมด้วย skill สองก่อนแล้วค่อยตีมันการันตีโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเชื่อมด้วย skill สองแล้วตีเพราะมันจะ slow ครับแล้วคุณค่อยตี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 ต่อแล้วก็เชื่อมด้วย skill สองแล้วตีแล้วทีเนี้ยพอเป้าหมายมันเริ่มเจ็บหรือ skill ออกหมด skill หนีหมด Starburst Stream ครับ พอคุณ Starburst Stream ปุ๊บเขาจะหนี skill สองมันจะเริ่ม cooldown ทันคุณก็ skill สองล็อกอีกทีหนึ่งแค่นี้เลย moveset มันง่ายๆลองไปฝึกดูครับมัน moveset แบบนี้เกือบทุกตัวใช้แบบนี้เกือบทุกตัวนะครับผม skill มันจะ chain กันได้พอดีนะครับ cooldown แทบจะไม่จำเป็นต้องมีด้วยซ้ำอืมแต่จริงๆถ้ามีมันก็จะเล่นง่ายกว่าเดิมนะแต่ว่าประมาณนี้ลองไปเล่นดูนะครับสอง สองชิ้นนี้คือ key และ ถามว่ารองเท้าเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไหมมันเปลี่ยนได้นะครับตามสถานการณ์เลยแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยถ้า fight ใหญ่ๆนะครับเจอ ซี ซี เยอะๆก็กัน ซี ซี เถอะครับแต่ถ้า trade ในเลนแบบ trade กับตัวกายภาพที่ไม่ค่อยมี ซี ซี หรือแบบเรา trade กับตัวละครที่แบบ เฮ้ยมัน burst เราแล้วแบบเราเจ็บเกินเนี่ยรองเท้าเกราะก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น ซี ซี ก็ได้นะครับผมโอเคต่อมาไกอาครับ สอง คือไอเทม key ของเซตแท้งนะครับ ผมจะพูดเสมอนะครับใน stream ก็คือมีดาบไฟฟ้ากับไก่อานะครับผมสองชิ้นนี้พอออกปุ๊บ ที่เหลือจะออกอะไรก็ได้ตามเกม คือไม่ใช่ว่าออกดาบคีอะไรอย่างนี้นะครับ ดาบคีอย่าไปออกนะครับผมถ้าเล่นเซตแท้งอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะพูดถึงดาบคีนิดนึง เรื่องของดาบคีนะครับผม ผมจะไม่ออกเลยนะ ถ้าผมไม่ได้เอา rune คีมานะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าการออกดาบคีเนี่ย เจ้าตัวเคฟเซนตินะครับ อย่างที่เห็นนะครับ stat ของมันเนี่ยไม่มีเบือกอะไรเลยนะครับ ก็คือมันมีแค่พลังโจมตี หนึ่งร้อย แล้วก็โอกาสคียี่สิบห้า แล้วที่เหลือก็จะเป็น passive หลังจากติดคีอะไรแบบนี้นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีความเร็ว skill ติดตัว อันนี้บวกกับระยะไกล อันนี้ก็ไม่นับ แล้วก็คี damage อันนี้ก็ต้องติดคีนั่นหมายความว่ามันบวกแค่คียี่สิบห้าเปอร์นะครับผม แล้วก็ base attack อีก หนึ่งร้อย ซึ่งมันห่วยนะครับ ถ้าเราไม่ตีไม่ติดคีแล้วถ้าเราไม่เอา rune คีมาเนี่ย มันก็ห่วยมากๆนะครับ ถามว่าแล้วพี่ครับ แล้วพวกตัวละครอย่างลิกเตอร์หรือแพนด้าเนี่ย บางทีแบบมันออกดาบคีชิ้นเดียวเองพี่ มันห้อยคีมา มันตีแรง เคยพวกนั้นมันตีเป็นฮิตและแรงนะครับ คือฮิตเดียวและแรงเลย แต่ว่า Allain เนี่ยมันตีถี่ นั่นหมายความว่า damage มันถูกซอยลงมาเยอะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเอา Allain ให้มันแรงโดยการติดคีเนี่ยมันจะต้องติดคีบ่อยมากๆ นั่นหมายความว่าคุณควรจะมีค่า critical หรืออัตรา critical ที่มันสูง แต่ถ้าอัตรา critical คุณต่ำคุณไม่ควรเอาดาบคีเข้ามานั่นเองนะครับผม มันจะไม่คุ้ม ถามว่ามันออกได้ไหมมันออกได้แหละ มันออกได้ทุกอย่างในเกมอะ Allain อะ Allain มันเป็นตัวแบบนั้นนะครับ แต่มันไม่คุ้ม โอเคไหมเออ เพราะฉะนั้นเซตก็จะประมาณนี้ ก็จะมี หนึ่ง สอง เป็น key หลักนะครับ ต่อมานะครับผม ถ้าคุณอยากได้ damage เพิ่มขึ้น แล้วคุณอยากเล่นง่าย ใช้คำว่าเล่นง่ายนะ ค้อน ค้อนเนี่ยจะเป็นไอเทมที่หนึ่งเลยนะครับผม stat สวย พลังโจมตีเยอะ แล้วก็ได้เลือดนะครับผม สองคือได้ passive slow แล้วก็ได้ passive Scar ในการช่วยจ่าย damage เพิ่ม มันคือมันได้ทั้ง damage ได้ทั้ง slow นะครับผม แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเลือดเยอะขึ้น ถ้าตัวเราเลือดเยอะขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ เลือดเด้งเยอะขึ้น passive Allain โหดขึ้นนะครับผม มัน combo กันนะ คือพอมี slow พอมีความเร็วการเคลื่อนที่เราเร็วขึ้นอีกฝั่งช้าลง นั่นหมายความว่าระยะห่าง gap ระยะห่างในการเลี้ยง stack เราจะง่ายมากขึ้น ต่อมา ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยผมยังอยากได้ damage อยู่ แต่ก็ยังอยากได้ถึกด้วย แล้วก็อยากได้ความเร็วการเคลื่อนที่ด้วย โอดินวิวรับจบโอดินวิวเนี่ยจะได้ความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้เลือดได้เกราะนะครับผม แล้วก็จะได้เอ่อ passive นะครับในการแบบถ้าเราโดนตีหรือได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นจาก creep จากป้อมหรือจากฮีโร่เราจะตีแรงขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับ สูงสุดเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผม ก็จะทำให้ Allain เนี่ยมันวิ่งเร็วขึ้นอีกนะครับผม แล้วก็ตีแรงขึ้นด้วย passive ของมัน โดยที่ไม่ต้องมีแบบออกของ damage เลย อ่า มันจะเป็นเหมือน damage amp อ่ะเอ่อโจมตีแรงขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ คือเลยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดี เราจะมีทั้งกันกายภาพ มีทั้งกันเวท แล้วก็มีทั้งความเร็วการเคลื่อนที่ที่มากพอ แล้วก็มีทั้ง slow ในการออกไอเทม สี่ ชิ้นนี้ มันก็คือจะแรงแล้ว คือแค่เนี้ย แค่ถึงตรงเนี้ย เราปิดสกอร์ carry ได้แล้วนะครับ carry mage assassin นี่คือ chill แล้วเราก็ถึกด้วยนะครับผมแต่ถามว่าเราปิดพวกฟอเรนติโนอะไรอย่างนี้ได้ไหมอาจจะยังอาจจะยังนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนั้นมันเด้งเลือดได้เหมือนกันแล้วก็มันออกไกอาได้โหดเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับเซตมัน feel แบบว่าเราไม่สามารถที่จะไปหนึ่งหนึ่งกับใครหรือไป trade กับตัวละครที่เป็นซอมบี้ได้คือเซตกันตายก็ยังเหมาะกว่าถ้าเราจะต้องไป trade นั่นเองนะครับผมเซตนี้มัน for team แล้วก็มันเป็นเซตแบบเน้นนัว fight มากกว่านะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับผมจะออกไอเทมเติม damage นั่นก็คือ Talon แต่ถามว่าพี่ครับถ้า damage ทีมเรามันพอแล้วเนี่ยเราเล่นแท้งต่อได้ไหมครับพวกเกราะสะท้อนหรือ Shield of Loss หรือพวกแบบ Rock Shield หรือดาบใหม่อะไรอย่างนี้ได้ไหมได้หมดเลยอย่างที่ผมบอกคือ key item มันมีแค่สองชิ้นนี้ที่เหลือมันตามเกมนะครับเราอยากปรุงแต่งไอเทมอะไรเข้าไปในเซตนี้ได้หมดแล้วถามว่าพี่ครับถ้าผมไม่ออกอันเนี้ยความเร็วการเคลื่อนที่ผมมันพอแล้วผมแบบเลี้ยงเลี้ยง skill โหดแล้วผมออกเป็น amulet อะไรอย่างนี้ได้ไหมครับก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างที่เห็นก็คือจะมีผมออกเซตแบบนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันอย่างที่บอกก็คือมัน adapt ได้หมดเลย key หลักแค่สองชิ้นนี้ชิ้นที่เหลือปรุงตามที่เราอยากเล่นเลยอยากได้เด้งเลือดเยอะ amulet ครับ amulet ก็เป็นไอเทมที่ดีนะคือถ้าเล่น roam น่าจะเฟี้ยวกว่านะครับแต่ว่าเล่นเล่น off เสร็จสายแท้งก็ได้เหมือนกันนะครับผมลองแล้วก็ work เหมือนกันก็คือซอมบี้อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนี้เรื่องเซตไอเทมอยากได้ damage เพิ่มนะครับค้อนกับ Talon ช่วยได้ถ้าอยากได้เด้งเลือด amulet แต่ถ้าอยากได้ถึกขึ้นก็พวกของกันชิ้นอื่นแต่ว่าถ้าเชียร์ก็โอดินนะครับเพราะโอดินมันได้ทั้งเกราะได้ทั้ง damage นะครับผมได้ทั้งความเร็วการเคลื่อนที่ได้ทั้งความอ่าได้แล้วก็ได้เลือดค่อนข้างเยอะนะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องเซตแท้งนะครับผมก็ลองไปเลือกใช้กันได้หลักๆก็คือเซตแท้งเนี่ยจะเป็นเซตที่เล่นง่ายแต่ว่าต้องเลี้ยงการโจมตีปกติให้เป็นนั่นเองนะครับผมอืมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องเซตแท้งเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่เซตต่อไปก็คือเซตกันตายนะครับผมโอเคครับผมก็มาต่อกันที่เซตกันตายนะครับเซตกันตายเนี่ยหลักๆผมจะพูดไม่ได้เยอะเท่าเซตแท้งนะครับเพราะว่าเอ่อเซตกันตายมันยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือโหดเหมือนเดิมเก่งขึ้นด้วยแผ่นนี้ rune ที่ใช้จะเป็น rune คีสิบหกเจาะเวทนะครับผมจะใช้แต่เจาะเวทนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะใช้เจาะกายภาพก็ได้มันค่าเท่ากันนะมันไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะครับเจาะเวทเนี่ยมันจะส่งผลกับความเสียหายเวทพวกสมมติเราออกเป็นชเวทันเดอร์ดาบไฟฟ้าเกราะไฟหรืออะไรก็ตามที่เราจ่ายความเสียหายเป็นเวทมันจะช่วยหมดนะครับแต่ว่าถามว่าต่างไหมขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแบบโอ้โหหวือหวาครับมันก็หลักร้อยนิดๆหน่อยๆนะครับผมมันก็ต่างกันนิดนึงนี่หลักร้อยนี่คือ late game แล้วนะถ้าต้นเกมก็หลักสิบนะครับผมไม่ได้เยอะมากนะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้นะครับสำหรับ rune ก็เป็นคุณค่าทางจิตใจของผมเองนะครับผมโอเคหลักๆนะครับพลังแฝงสำคัญตรงที่ Bone Cutter มากกว่านะครับ Bone Cutter เนี่ยจำเป็นมากๆจริงๆมันจำเป็นแบบสุดๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ Allain นะ Bone Cutter ต้องเอามานะครับอันนี้เปลี่ยนได้นะครับไม่ได้ fix เท่าเซตแทงนะครับอันนี้ใช้เป็น Shadow Blade ก็ได้นะครับผมส่วนแฝงรองเนี่ยจะใช้เป็นแฝงแบบเพิ่มอัตราคีแล้วก็ลด cooldown ulti อะไรก็แล้วแต่ของแฝงเหลืองก็ได้นะครับอันนี้ไม่ติดนะครับใช้ได้เหมือนกันเนาะส่วนเรื่องเซตไอเทมเซตไอเทมนะครับผมจะขึ้นเป็นเจ้าตัวดาบไฟฟ้าก่อนนะครับเพราะว่ามันได้ damage ที่ชัวร์กว่าแล้วก็ได้ความเร็วการเคลื่อนที่ช่วงต้นเกมเนี่ยความเร็วการเคลื่อนที่ก็สำคัญแล้วนะครับเรื่องการ trade แล้วก็ตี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 แล้วก็ตัวติดเขาเนี่ยมันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยดิ้นยากแล้วก็ต้องใช้ skill ในการออกเท่านั้นนะครับผมโอเคเนาะ ถามว่าดาบคีดีไหมดาบคีเนี่ยมันดีนะครับถ้ามันคีทุกฮิตแต่ว่าต้นเกมถ้าคุณขึ้นคุณขึ้นดาบคีมาก่อนนะครับอัตราคีคุณจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าโอกาสติดคีคุณจะอยู่ใน สองในห้า ซึ่งผมมองว่ามันยังน้อยอยู่ดีนะครับเพราะว่าดาบคีเนี่ยสิ่งที่มันให้เรามามีแค่พลังโจมตีร้อยหนึ่งกับอัตรา critical ยี่สิบห้าส่วน passive ที่มันความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มเนี่ยมันเพิ่มเฉพาะตัวตีไกลนะครับผมแล้วก็ crit damage มันก็ต้องติดคีนั่นหมายความว่า stat แม่งโคตรห่วยนะครับผมถ้าอัตราคีเราน้อยโอเคเนาะ ชิ้นต่อมาที่ผมขึ้นดาบจอจากดาบไฟฟ้าก็คือเดซิเกิลเลยนะครับเพราะว่าแผ่นนี้เนี่ยเคียว stat สวยมาก มันจะได้พลังโจมตีเจ็ดสิบห้าหน่วยแล้วก็ความเร็วการโจมตีสิบห้าหน่วยความเร็วการโจมตีหนึ่งหน่วยเท่ากับพลังโจมตีสองหน่วยนั่นหมายความว่ามันจะได้พลังโจมตีหนึ่งร้อยห้าหน่วยเลยนะครับผมแล้วก็ได้พลังชีวิตห้าร้อยโอเคนะมันเหมือนพลังโจมตีตัวนี้เลยแรงกว่าห้าหน่วยแล้วก็ได้เลือดมาอีกห้าร้อยนะครับผมแล้วก็ได้ passive อมตะมาและ passive อมตะเนี่ยมันจะถูก nerf นิดนึงนะครับก็คือช่วงต้นเนี่ยมันจะอมตะแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิคือมันน้อยมากมันเหมือนไม่ได้อมตะเลยนะครับคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิติดปุ๊บ หายปั๊บอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ cooldown มากขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบวิจากเก้าสิบวินะครับผมแล้วก็สิ่งที่มันได้มาก็คือ buff ตอนติดเคียว มันจะได้วิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้อันนี้ดีเลย Starburst Stream วิ่งเร็วนะครับแล้วก็ความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า มันจะตีแรงขึ้นสำหรับ Allain ตอนติดเคียวนั่นเองนะครับผมคือโหดเลยแล้วยิ่งเรา boost เคียวขึ้นมาก่อนเนี่ยจะทำให้พอเราครบสี่นาทีนะครับ Allain จะได้อมตะนานขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า วิอันนี้คือ key แล้ว Allain จะ god เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า วิสำหรับเซตกันตายนี่คือแบบ หวังเจี๊ยบนะครับผมโอเคนะต่อมาเราจะขึ้นเป็นเริ่มเริ่ม boost item คีย์แล้วนะครับเพื่อที่เราจะทำให้เซตกันตายเนี่ยมันสมบูรณ์แบบนะครับก็คือเราจะต้องมีเคปเซนติกับเจ้าตัวอีฟิคอร์นะครับผมพอเราขึ้นสองชิ้นนี้ได้ ชิ้นต่อมานะครับถามว่าจะออกเป็นอะไรนะครับจริงๆเราออกอะไรก็ได้นะครับเราอยากได้ damage ที่มันแบบเป็น damage ดิบก็คือเจ้าตัว Talon หรือเจ้าตัวดาบแดงนะครับผมสอง item เนี้ยมันค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันแต่ว่า Talon เนี่ยมันจะเบากว่าดาบแดงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาบแดงเนี่ยอย่างที่เห็นราคามันแพงมากๆนะครับมัน สองพันแปดร้อย นะครับผมแล้วตัว Talon เนี่ยมันจะถูกกว่าแต่มันจะได้ damage ที่ไม่ได้แรงเท่าแต่ว่ามันก็ได้ damage ที่แรงแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบออก Talon เพราะว่า มันไม่ได้แพงแล้วมันออกไวแล้วมันเล่นง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกมคุณแบบทรงๆไม่ได้จะจบง่ายขนาดนั้นคุณขึ้นเป็นดาบแดงก็ได้นะครับเพราะบางทีเราขึ้นดาบแดงเนี่ยเราขึ้นมาเป็นดาบชิ้นนี้ใช่ไหมครับ บางทีมันอาจจะเป็น fight ที่คุณ ต้องขึ้นเกิดหรืออะไรก็ตามคุณก็จะสามารถที่จะขึ้นเกิดได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นเกมมันยังยื้อต่อเนี่ยพอคุณได้ดาบแดงเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวอะไรก็หายครับ หายทุกตัวคือโคตรแรง แรงแบบแรงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือขึ้นอยู่กับรูปเกมเลยนะครับเรื่องการออกไอเทมเนาะโอเค เรื่องเซตกันตายก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังก่อนนะครับผมเรื่องแต่ละเซตไอเทมเนาะเซตแท้งเนี่ยมันจริงๆมันสามารถที่จะออกเล่นได้เกือบทุกเกมนะครับแต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะเจอพวกตัวละครแบบ trade lane อย่างเจ้าตัวแบบ ซอมบี้อย่างฟลอเรนติโนหรือตัวละครที่ตายยากๆที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงนะครับเซตกันตายเหมาะกว่านะครับถ้าต้อง trade กับเขา หนึ่งหนึ่ง เนาะแต่ว่าถามว่าเซตแท้งมาเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่าคุณต้องเลี้ยงการโจมตีปกติให้ได้เรื่อยๆคุณถึงจะไม่ตายแต่ถามว่าคุณจะปิดสกอร์เขาได้ไหมก็คงยากนะครับเพราะว่าเลือดเขาก็เด้งได้เยอะเหมือนกันตาม damage ที่ไม่พอ กับเลือดที่เขาเด้งเยอะเกินเนี่ย สมมุติว่าคุณตีเขาวิละหนึ่งร้อยเขาเลือดเด้งวิละร้อยยี่สิบห้านั่นหมายความว่ายังไงเขาก็ไม่มีวันตายนะครับ เพราะฉะนั้น damage มันต้องมากพอในการปิดสกอร์เขาคิดกันง่ายๆเลยเนาะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเพื่อนนะครับผมเพื่อนเชื่อใจคุณเพื่อนมาเล่นกับคุณเซตแทงกดไปได้เกือบทุกเกมนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเล่นง่าย แต่ไม่ได้ทุกเกมขนาดนั้นมันจะมี condition อยู่ก็คือ หนึ่ง ถ้าทีมคุณเอ่อเป็นคุณเป็น key หลักในการต้องจ่าย damage หรือต้องล้วงนะครับผมแบบทีมคุณเป็นป่าเป็น carry และป่าเขาก็ carry เหมือนกันแต่ป่าเขาดันเก่งกว่าเราอ่าป่าเขาเป็นเอเลนดอร์ carry เขาเป็นคาเฟนี่ offlane เขาเป็นฟอร์เรนอ่าคุณลองคิดภาพตามสิเซตนี้เนี่ยมันโอเคไหมอ่าเซตนี้เนี่ยถามว่ามันไปยืนรับ damage ได้ไหมมันยืนรับได้ครับแต่ว่าถ้าคุณปิดสกอร์ไม่ได้และ damage ในทีมคุณไม่พอเนี่ยเซตนี้ก็จะเริ่มไม่เหมาะแล้วนะครับต่อให้คุณกดกับเพื่อนก็ตามนะครับผมคุณต้องวิเคราะห์เป็นช็อตๆๆอย่างนั้นนะครับผมโอเคนะเซตนี้เนี่ยมันมัน damage มันค่อนข้างโอเคครับเพราะว่าดาบไฟฟ้ากับเจ้าตัวไกอาร์แล้วก็พอเรามีแบบพวก Frost Hammer หรือ Talon damage มัน burst พวก carry ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องไป fight กับ fighter ที่มันตายยากๆ แล้วก็ต้องไปล้วง carry ต่อเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะยังก่อนนะครับอาจจะต้องไปเล่นเซต damage นะครับผมโอเคนะชั่งน้ำหนักดีๆนะครับในการเลือกเซตแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองเซตเท่านั้นนะครับผมอันนี้ดู draft ปุ๊บแล้วก็เลือกเซตแล้วก็เล่นเลย แต่ว่าเซตที่ผมมองว่ามือใหม่เล่นง่ายก็น่าจะเป็นเซตแท้งเนี่ยแหละครับแต่ว่าหลักๆมันจะไม่ได้เล่นง่าย ถ้าเราตีปกติรัวๆนะครับเราต้องเลี้ยงการโจมตีปกติให้เป็นอย่างที่เคยบอกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองไปฝึกดู move set อย่างที่บอกนะครับมันช่วยได้เยอะจริงๆสำหรับการเล่น Allain นะครับไม่ว่าจะเป็นเซต tank หรือเซต damage จริงๆมันช่วยทั้งสองเซตเลยนะครับแต่เซต tank แต่เซต tank จะช่วยเยอะกว่าเพราะว่าหลักๆเซต tank คือ stack ห้ามหลุดส่วนเซต damage เนี่ยมันมันไม่ค่อยได้เก็บ stack เท่าไหร่หรอกมัน burst ชุดเดียวแล้วก็นัว fight เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้สำหรับการสรุปเรื่องเซตไอเทมใน patch ปัจจุบันนะครับส่วนเรื่องการเดินเกมแล้วก็เซตไอเทมโรมมิ่งเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตในอนาคตแน่นอนนะครับเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมรับฟังทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับเจอกันครับตัวมันเก่งขึ้นนะครับทุกคนไปเล่นดูเจอกันครับผม